ผมไม่ทราบว่าข่าวนั้นมาจากไหนใคร กุขึ้นมาหรือเป็นการมโน ขึ้นมา ผม ยังมีเวลาอยู่ในหน้าที่อีก หลายเดือน ในช่วงเวลานี้ผมอย่างที่บอกอะผมจะสะสางงานแล้วก็ ทำทุกอย่างให้เรียบร้อยเพื่อส่งมอบให้ผู้ที่จะเข้ามาทำหน้าที่ต่อไป โดยที่ จะได้ไม่ต้องมา เริ่มนับหนึ่งใหม่ มารับช่วง การทำงานที่ที่มีข้อมูล และสิ่ง ต่างๆ ที่ผมได้ทำไว้ให้หมดสิ้นแล้วนะครับก็แค่เข้ามาบริหาร น้องคิดว่า มันมีอะไรที่ ไม่ไม่เพียงพอหรือผมต้องทำไว้ให้ผู้บริหารชุดใหม่อีกบ้าง ลองบอกซิอ่ะ เออลองลองไม่ผมถามน้องว่า มันยังมีอะไรขาดตกบกพร่องหรือ มีอะไรที่ขาดไหมว่าผม ควรจะทำไว้เพื่อให้ผู้บริหารชุดใหม่ เอ่อ เข้ามาทำหน้าที่ได้อย่างสะดวกสบายผมจะได้รีบทำ